เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน 2025 หัวข้อ จงขอบพระคุณ ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ 103 ข้อที่ 2 2 จิตใจของข้าเอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ ลูกา บทที่ 17 ข้อที่ 11 ถึง 19 11 ตามทางไปกรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูเสด็จเลียบระหว่างแคว้นสมาเรียและแคว้นกาลิลี 12 และขณะที่พระองค์กำลังเสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคนโรคเรื้อน10 คนมาพบพระองค์ พวกเขายืนอยู่แต่ไกล 13 และส่งเสียงร้องว่า เยซูนายเจ้าข้า โปรดเมตตาเราเถิด 14 เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นแล้วจึงตรัสกับเขาว่า จงไปสำแดงตัวแก่พวกปุโรหิตเถิด เมื่อพวกเขากำลังเดินไปก็หายสะอาด 15 คนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวเองหายโรคแล้ว จึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดัง 16 และกราบลงที่พระบาทของพระเยซู ขอบพระคุณพระองค์ คนนั้นเป็นชาวสมาเรีย 17 พระเยซูจึงตรัสว่า มี10 คนหายสะอาดไม่ใช่หรือ แต่9 คนนั้นอยู่ที่ไหน 18 ไม่มีใครกลับมาสรรเสริญพระเจ้านอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือ 19 แล้วพระองค์ตรัสกับคนนั้นว่า จงลุกขึ้นและไปเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหายปกติแล้ว เนื้อหา พระเจ้าทรงคาดหวังให้ลูกๆของพระองค์สำนึกในพระพรมากมายที่พระองค์ประทานแก่พวกเขา อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องน่าเศร้าที่คริสเตียนบางคนเนรคุณต่อพระเจ้า พวกเขาลืมความดีของพระองค์ทันทีหลังจากได้รับพระพร และเริ่มพูดต่อต้านพระองค์ ตัวอย่างเช่น คริสเตียนที่เนรคุณอาจพูดว่า ข้าแต่พระเจ้า แม้ว่าข้าพระองค์จะขอให้ได้เกรด B ในการสอบ แต่พระองค์จะทรงให้ข้าพระองค์ได้เกรด A มากเกินไปหรือที่พระองค์จะให้ คริสเตียนบางคนจะได้งานทำหลังจากผิดหวังไม่รู้จบมาหลายปี และเมื่อได้รับเงินเดือน พวกเขาจะพูดว่า พระเจ้า แต่พระองค์ทรงทราบดีว่าเงินเดือนนี้ไม่พอเลี้ยงชีพข้าพระองค์ พระองค์น่าจะอนุญาตให้ข้าพระองค์ได้งานที่เงินเดือนดีกว่านี้ มนุษย์บางคนอาจลำบาก แทนที่จะเห็นคุณค่าในความดีที่พระองค์ประทานให้พวกเขา พวกเขากลับบ่นแทบทุกเรื่อง กระนั้น พระเจ้าผู้ทรงเมตตาอันหาที่สุดมิได้ ก็ยังประทานผลประโยชน์มากมายให้พวกเขาทุกวัน ท่านอนุชนที่รักของผม ท่านยังเด็กและยังมีอีกมากที่รออยู่ข้างหน้า จงหยุดการเนรคุณทุกอย่างที่ท่านอาจแสดงออกต่อพระเจ้าหรือผู้อื่น การเนรคุณคือการปล้นพระเจ้า เป็นสิ่งที่อันตราย เพราะความยินดีของคนคนหนึ่งจะเต็มเปี่ยมไม่ได้ หากเขาหรือเธอไม่สำนึกในพระคุณ ประเด็นสำคัญ กล่าวคำว่า ขอบพระคุณพระเยซู เป็นเวลา 5 นาที